วันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนหรือเปล่า น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับ teacher ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร หลังจากที่เนาะเราจะได้เปิดเรียนอยู่แล้ว แต่ว่าสถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้น เราก็เลยจะต้องมาเจอกันที่หน้าจอเหมือนเดิมเด็กๆยังจำหน้า teacher ได้หรือเปล่า teacher คิดถึงเด็กๆทุกคนแล้ว สำหรับวันนี้ teacher จะพามาเรียนเรื่องภาษาถิ่นเด็กๆเอาใบงานขึ้นมาเลย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปดู ก่อนจะไปทำใบงานมาฟัง teacher ก่อนสัก2 นาที ภาษาถิ่นคืออะไร ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สำหรับสื่อสารกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันตามแต่ละท้องถิ่นทั้งถ้อยคำ สำเนียงและการพูด ภาษาถิ่นในประเทศไทย มีภาษาถิ่นกลาง ถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน และก็ถิ่นใต้ สำหรับเราเนี่ย เราใช้ภาษาถิ่นอะไรลูก ถิ่นอีสาน เราเป็นคนอีสาน ภาษาถิ่นกลางเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้พูดกันแถบจังหวัดทางภาคกลางของประเทศไทย เช่นกรุงเทพมหานครถือเป็นภาษาไทยมาตรฐาน กาญจนบุรี เพชรบุรี เป็นต้น หรือว่าภาษากลางเนี่ยแหละลูก ภาษาไทยหรือว่าภาษากลางสำหรับเราเนี่ยเราใช้ภาษาอะไรลูก ภาษาอีสานใช่ไหมคะภาษาเหนือก็คือภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย เช่นเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง เป็นต้น ส่วนภาษาอีสานบ้านเรานี่เอง ภาษาอีสานเป็นภาษาที่ใช้พูดกันในจังหวัดทางอีสานของประเทศไทย เช่น ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร ชัยภูมิ เป็นต้นนั่นเองภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นใต้ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทย เช่นภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง สงขลา เป็นต้น ความสำคัญของภาษาถิ่น ภาษาถิ่น 1 เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมท้องถิ่น 2 เป็นสัญลักษณ์ของคนในท้องถิ่น 3 ช่วยให้เข้าใจวรรณคดีไทยบางเรื่องได้อย่างลึกซึ้ง และ 4 ช่วยสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นใช่ไหมลูก ตัวอย่างเช่น สับปะรดเลย ตัวอย่างที่ 1 สับปะรดภาษาถิ่นกลางเรียกว่าสับปะรด ภาษาอีสานเรียกว่าบักนัด ส่วนภาษาเหนือเรียกว่า มะขนัด ภาษาใต้เรียกว่ายานัด เรารู้ไหมล่ะลูก เราเข้าใจภาษาถิ่นแต่ละท้องที่ไหม ไม่เข้าใจ เราจะเข้าใจแค่ภาษาถิ่นกลางและก็ภาษาถิ่นอีสาน เพราะว่าเป็นภาษาที่แถบบ้านเราใช่ไหม ภาษาเหนือเราก็ไม่รู้หรอกว่าสับปะรดเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างไรใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนเรื่องภาษาถิ่น ตัวอย่างต่อไป กระท้อน บ้านเราเรียกว่าอะไรลูก ภาษากลางเขาเรียกว่ากระท้อน ส่วนบ้านเราเรียกว่า บักตองนั่นเอง ภาษาเหนือเรียกว่าบะตอง ภาษาใต้เรียกว่าลูกตอน ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเราก็ไม่เข้าใจภาษาถิ่นเหนือและก็ถิ่นใต้เพราะว่าเราเป็นคนอีสาน ส่วนมากเราจะเข้าใจภาษาถิ่นอีสานหรือว่าถิ่นกลางแค่นี้2ภาษาใช่ไหมลูก อย่างน้อยเราก็ได้2ภาษาแล้วนะ ต่อไปมะละกอ มะละกอนี่เลยที่ teacher เล่าให้ฟังใช่ไหมว่าตอน teacher มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ teacher ไม่เข้าใจ บ้านเราเรียกว่าอะไรนะ บะกอใช่ไหมลูก แต่ว่า teacher ไม่เข้าใจเพราะว่าภาษากลางก็เรียกว่ามะละกอ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบักฮุง ภาษาเหนือเรียกว่ามะกวยเต็ด มะกวยเต็ดภาษาเหนือนะลูก ภาษาใต้เรียกว่าลอกอ ส่วนภาษาถิ่นชัยภูมิเรียกว่ามากอใช่ไหมคะ ต่อไปฝรั่ง ภาษากลางก็เรียกว่าฝรั่ง ส่วนภาษาอีสานเรียกว่าบักสีดา บักสีดา ภาษาเหนือเรียกว่าบักแก้ว ภาษาใต้เรียกว่าชมพู่ ฝรั่งหรือว่าภาษาใต้ทำไมเขาเรียกชมพู่ล่ะเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาถิ่นอีสานบ้านเรา ต่อไปพริก ภาษากลางเรียกว่าพริกสด ภาษาอีสานพริกดิบ ภาษาเหนือพริกหนุ่ม ภาษาใต้ดีปลี เห็นไหม ภาษาใต้ทำไมแตกต่างจากเพื่อนจังเลยล่ะลูก เราจะเข้าใจไหมถ้าเขาบอก ถ้าเราไปภาคใต้เขาบอกว่าเอาดีปลี อีหยังล่ะ อะไรล่ะดีปลี ใช่ไหมลูก เราก็ไม่เข้าใจ แต่ว่า พริกหนุ่มเราจะ พอจะเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมลูก น้ำพริกหนุ่มใช่ไหม เป็นภาษาเหนือ ต่อไปแมลงปอ ภาษากลางก็คือแมลงปอ ภาษาอีสานแมงกะบี ภาษาเหนือกัมบี้ ภาษาใต้แมงปอ แมงกะบี้ใช่ไหม แมงกะบี้ เคยได้ยินอยู่ในเพลงอะไรลูก เราก็คุ้นเคยภาษาถิ่นอีสานใช่ไหม เพราะว่าเป็นภาษาบ้านเราเนอะ ถ้าเราไปอะไรล่ะ แบบภาคเหนือ ภาคใต้แมงอะไรล่ะ แมงปอ ต่อไปตะกร้า ตะกร้าเนี่ย ภาษากลางก็คือตะกร้า ภาษาอีสานเรียกว่า กะต้า ภาษาเหนือเรียกว่าซา ภาษาใต้ ชาหิ้ว ชออาชาไม้เอกชาหออีวอหิวไม้โทหิ้ว ชาหิ้ว อะไรอะ เรียกแปลกจังเลยใช่ไหม ต่อไป ตะไคร้ ภาษากลางก็คือตะไคร้ ภาษาอีสาน หัวคิงไข่ ไปซื้อหัวคิงไข่ให้แม่แน่ใช่ไหม ภาษาเหนือ จักไข่ จักไข่ เขาถามหรือเปล่าว่าใครไม่รู้ เพราะว่าไม่ใช่ภาษาถิ่นเราใช่ไหมลูก ภาษาใต้ใคร แค่นี้ง่ายๆ ต่อไปร่ม สุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายร่มภาษากลางก็คือร่ม ภาษาอีสานก็คือ ห่ม ภาษาเหนือก็คือจ้อง ภาษาใต้ก็ใช้คำว่าร่มเหมือนกัน สังเกตไหมลูกว่าภาษาถิ่นอีสาน ถิ่นเหนือ ถิ่นใต้ ภาษาภาคกลางเนี่ยแตกต่างกันไหมลูกแตกต่างกันเยอะแยะเลย แล้วก็มีหลายคำเลยที่พวกเรายังไม่เรียน teacher อยากให้พวกเรามาเรียนที่โรงเรียนเพื่อที่จะได้ยกตัวอย่างได้เยอะๆ เพราะฉะนั้นภาษาถิ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไป ถ้าเรียนแล้วจะสนุกสนานมากกว่านี้อีก ถ้าเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียน ต่อไปไปดูใบงานให้นักเรียนเขียนความหมายของภาษาถิ่นแล้วก็บอกว่าเป็นภาษาถิ่นใด teacher กำหนดคำมาให้แล้วง่ายๆให้พวกเราบอกความหมายแล้วก็บอกว่าเป็นภาษาถิ่นใดนั่นเอง แล้วก็ต่อไปให้พวกเราอ่านแล้วก็เลือกข้อไหนที่ถูกต้องแล้วก็กากบาทลงไปเรื่องภาษาถิ่นง่ายๆสำหรับวันนี้ teacher ก็จะมาฝากเรื่องภาษาถิ่นไว้เพียงเท่านี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอย่าลืมเลยเหมือนเดิมให้เด็กๆโทรมาถามหรือว่าแชทมาถามได้เหมือนเดิมตลอด 12 ชั่วโมงนะ เวลาทำการนะลูก สำหรับวันนี้ teacher ก็ ฝากให้เด็กๆใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กินอาหารที่ถูกหลักอนามัยเพื่อเราจะได้มาเจอกันในเร็ววัน สำหรับวันนี้ teacher ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย